แพรวพราวแสงทองคือแพะรับบาป จบที่เราเบาที่สุด
อืม
คิดอะไรไม่ออกนึกถึงแพรวพราว เอ๊ะ พี่น้องคะ เกิดอีหยังขึ้น ทำไมทางด้านแพรวพราวแสงทองถึงได้ออกมาไลฟ์นะคะว่า ไม่ว่าอะไรเนี่ยก็โทษแพรวพราวไว้ก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่
อืม
เกิดอีหยังขึ้นสาวกุก
อืม เกิดเป็นแพรวพราวนี่เมื่อยอีหลีเด้อสาวไอ
จ้ะ
ถูกจับผิดในทุกเรื่อง
จ้ะ
เออ มื้อก่อนมันเกิด อ่า หลายวันแล้วแหละ
ค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับสถานที่แห่งนี้ บานที่นี่แพรวพราวกลับไปในสถานที่แห่งนั้น แล้วไม่ใช่แค่แพรวพราว แฟนคลับหรือคนที่มีจิตใจแบบอยากไปทำบุญร่วมบุญเนาะ เพราะว่าสถานที่ตรงนั้นก็เป็นวัด แล้ววันนั้นเป็นวันเข้าพรรษา เออ แพรวพราวก็เลยไปร่วมทำบุญถวายเทียน
ค่ะ
ตอนแรกแพรวพราวจะไม่ออกมาพูดแล้วสาวไอ
จ้ะ
ไปเห็นคนโจมตี
ค่ะ
ว่าเป็นเพราะแพรวพราวไป สถานที่แห่งนั้นก็เลยเกิดไฟไหม้
ค่ะ
เออ ก็เลยเหมือนว่า
อืม
ว่าแพรวพราวเป็นตัวซวย
อืม
ทั้งที่หลายๆคนก็ไป
ค่ะ
แฟนคลับ เอ่อ ตั้งใจไปร่วมทำบุญหรือว่า อ่า ลูกศิษย์ลูกหา เออ ที่นับถือศาสนาพุทธในที่ตรงนั้นเนาะ
ค่ะ
เขาก็ไปทำบุญกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่าแพรวพราวไป
ค่ะ
แสดงว่าคุณเหมารวมนะสิว่าทุกคนที่ไปสถานที่ตรงนั้นแห่งนั้น เป็นคนไม่ดี
ค่ะ
คุณเอาสมองที่ไหนคิด
ค่ะ
เนี่ย
อืม
เออ
อืม ๆ
แพรวพราวก็เลยมาเล่าเหตุการณ์นั่นแหละสาวไอ
ค่ะ
เธอก็เห็นอยู่นี่ว่าแพรวพราวน่ะจะทำอะไรก็โดนเป็นประเด็นทุกอย่าง
อืม อืม
ไม่ว่าจะโพสต์ จะกิน จะเที่ยว จะไลฟ์สด จะขายของ
ค่ะ
ทุก ทุกแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มเนาะ เขาเรียกเนาะ ทุกรายละเอียดเนาะ
จ้ะ
จะจับ จะมีกลุ่มเนาะ จับกลุ่ม
ใช่ค่ะ ก็จะมีชาวเน็ตนี่แหละจับผิดนะคะไม่ว่าเขาจะทำอะไร
เออ เออจับผิด
จะกิน จะพูด จะโพสต์ หรือว่าจะทำอะไรก็ตามแต่เถอะ
อืม
ก็คือถือแบบจับเอามาเป็นประเด็น
อืม
จับเอามาเป็น drama แบบ
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยไปคอมเมนต์ลบๆนะคะ ไปต่อว่าหรือไปด่าเขา
อืม
ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วบางเรื่องเนี่ย เฮ้ย ด่าได้แบบเหมือนกับ อะ เคยมีกูรูหมอลำท่านหนึ่งเนี่ย เขา เขาก็เคยออกมาพูดนะว่า
เขาออกมาพูด
เฮ้ย ว่าไอ้เรื่องศิลปินไม่ได้ล้างรถเนี่ยมันเอามาเป็น drama ได้เหรอ
เออ
เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยแพรวพราวโดน drama ว่าไม่ล้างรถ
เออ ทุกเรื่องเลยแหละ
เออ
ว่าหายใจเดินก้าวอย่างเงี้ย ก็โดนหมดแหละ
อืม
แล้วไปด่าเขาในไลฟ์สดหรือในโพสต์ในอะไร พอเขาด่ากลับรับไม่ได้ ออกมาว่าเขาตอบกลับด่าแฟนคลับอย่างง้นอย่างนี้
อืม
เขาไม่ด่าแฟนคลับมั่วๆ ถ้า คุณไม่ได้ไปด่าเขาคอมเมนต์ว่าเขาในจุดจุดนั้นใช่ไหม
อืมอืม
อยู่ดีๆอะเขาเป็นคนถ้าเขาเป็นคนไม่ดีอยู่ดีมาด่าด่าด่าโดยไม่มีเหตุผล แล้วเขาจะมีแฟนคลับทำไมล่ะ
อืม
ใช่ไหม เออแฟนคลับเขาก็ไม่ได้เป็นบ้าเป็นบอว่าจะไปกูจะไปชอบคนที่ไม่มีอ่าไม่มีเหตุผลเนาะอยู่ดีๆแพรวพราวอยู่ดีๆก็ด่าคนด่าคนแล้วแฟนคลับเขาเขาจะไปชอบเหรอเธอจะชอบไหมล่ะ
อืม จ้ะ อืม
เออที่เขาด่า
คืออย่างล่าสุดเนี่ย คือเราเห็นไลฟ์หนึ่งที่มีคอมเมนต์บอกว่าหน้าเหี่ยวหมดแล้ว ไปฉีดซะ
อืมเออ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 
เออคุณแพรวพราวก็ได้มีการสวนกลับไปใช่ไหมสกุ๊ก ซึ่งถ้าถามทุกคนที่ฟังอยู่ตรงเนี้ย
เออ
อยู่ดีๆมาด่า มีคนมาด่าคุณว่าแก่
เออ
ด่าคุณว่าหน้าเหี่ยวเนี่ย
เออ
คุณรู้สึกดีหรือรู้ว่าคุณจะรู้สึกยังไง
ไปฉีดอืม
ถูกไหมถ้าจะพูดถึงว่าเขาเป็นศิลปิน
อืม
เป็นดารา คำว่าศิลปินดารานั่นแหละ
อืม
คือคุณยิ่งต้องให้เกียรติเขา
ใช่
แล้วอีกอย่างเขาก็คือคน
อืม
คุณติได้ ติเพื่อก่อ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณติได้ค่ะ ติเพื่อก่อ ติแบบว่าเออผลงานวันนี้ไม่ดีเลยนะ เสียงแผ่วการแสดงไม่สนุก
อืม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 เขาก็จะปรับปรุง
อันนี้ค่ะเนี่ยคุณติคนในวงการ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าขาใหญ่เอวลอยอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเนี่ยมันเป็นการบูลลี่ค่ะ
อืม อืม
มันไม่ได้เป็นการติค่ะ
บูลลี่
แยกแยะให้ออกนะคะ
อืม
ทุกคนค่ะว่า
ค่ะ
ศิลปินดาราสามารถติได้ แต่คุณพิมพ์เข้าไปแบบนี้เขาเรียกว่าบูลลี่หรือด้อยค่าศิลปิน
อืม อืม
แบบนี้ไม่น่ารักนะคะ เราเห็นเพจเพจหนึ่งอะสาวกุ๊กอันนี้คือเราไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ค่ะ
เราเห็นเพจเพจหนึ่งบอกว่าอแพรวพราวแสงทองด่ากับ
อืมอืม
เอฟ ซี ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่สาวกุ๊กบอกว่า
อืม
เอฟ ซี ของแพรวพราวเองเนี่ยเขาจะไม่คอมเมนต์แบบนั้นแน่นอน
ใช่
เออ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่คุณไปพิมพ์คอมเมนต์แบบนั้นน่ะ มันไม่น่ารักอยู่แล้ว แล้วคุณจะใช้คำว่าคุณเป็นศิลปิน เป็นดาราต้องรับ
อืม
มันไม่ใช่ค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่พราวพราวนะ
มัน
ศิลปินคนอื่นล่ะ
เออ
เอ้า สมมติว่าเป็นคนนู้นคนนี้
ทุกคนไม่มีใครรับได้
ถูกไหม
ไม่
สาวกุ๊กเออ
ไม่ ไม่มีใครรับได้ค่ะอยู่ดีคนมาด่ามาว่ามาบูลลี่คุณไม่มีใครรับได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าแพรวพราวตอบกลับคุณก็ต้องรับให้ได้ ในสิ่งที่คุณกระทำในสิ่งที่คุณคอมเมนต์บูลลี่ว่าเขานะ
อืม โยนหินมาก็รับหินกลับ
เออ เออ ประมาณนั้นแหละนั่นแหละสาวไอ
โยนดอกไม้มาก็รับดอกไม้กลับเนาะ อะใดๆแล้วทุกคนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ เอ่อ คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มาออกมาไลฟ์เนาะ
ค่ะ
พูดถึงประเด็นนี้อยู่เหมือนกันว่า เออ มันเป็นยังไงมายังไงกันบ้างอะ มาฟังคลิปนี้กันค่ะ
อืม ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิลงขออนุญาตเปลี่ยนหมุดเป็นปักอันนี้ได้ไหมคะทุกคนอ่ะที่เราไปทำบุญมานั้นที่เราไปถวายเทียนพรรษาใช่ไหมทุกคนแบบที่นี่ วัดเพิ่นน่ะ
วัดปารีส
อ่ะ วัดปารีสเพิ่นไฟใหม่ ไฟอ่าใช่อ่ะ
เอาเหรอ
ไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจร
วัดวัดที่
คือ เหมือนประมาณว่าท่านจะมีเพิ่นก็บอกอยู่นั่นแหละว่าสิเฮ็ดศาลาใหม่แต่เฮาก็บ่ได้ว่าจังซั่นล่ะเออ
พี่ไก่เนี่ย ใช่เราอยากร่วมทำบุญ
อ่าไหนๆเราได้มีโอกาสได้ไปร่วมบุญกับเขาวันนั้นแล้ว
อืม
อ่า คือไปคอนเสิร์ตไปอะไร
พี่ไก่แคปแล้วก็ไปคอมเมนต์เดี๋ยวแพรจะปักหมุดจะไปคอมเมนต์ เลขบัญชีวัดบ่
ใช่
อ่าเลขบัญชีวัดเลย
โอ้ยน่าสงสารนะ
ตรงไหนอ่ะอันนี้อยู่ไหนเนี่ย
แต่แต่เราแต่เราเอาจะไปคอมเมนต์เลย
อันนี้พี่ผม
เขาคือของใครอ๋อภัทรนันท์
อยู่หน้าเฟซก่อนอยู่หน้าเฟซก่อน
นี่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 
นี่เลย
ทางเราก็จะร่วมทางเราก็จะร่วมด้วย
ใช่ที่ที่หนู ที่เขาปรับที่หนูประมูลชุดมาเมื่อนั้นแหละพี่น้อง
อืม
หนูก็ทำบุญหมดเลย
ของพี่ก็ร่วมด้วยอีกสองร้อย สองร้อยยูโรของบอสเออีกก็น่าจะสามรวบรวมไปรวบรวมมาเดี๋ยวเราจะโอนเข้าบัญชีนี้
อืม อืม
มันมัน ไปยังไงอ่ะ
ใช่เจ้าเจ้าเจ้าอยู่ใส่เจ้าเจ็บเจ้าเสียก็ปีอยู่ใส่
รูปพี่อยู่ในอัลบั้มรูปไหมมัน
หมายถึงอ๋อหมายถึงว่าเลขใช่ไหมพี่ยังไม่ได้
เอา
ใช่
เอาออกมา
มาดิล่ะเอามาดิล่ะพี่มาดิล่ะ
เอาลิงก์เอาลิงก์นี่ออกก่อน
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
นี่ไง ของพระอาจารย์เราก็จะโอนตรงนี้เหมือนกัน
โอ้ยจะนั่นหรอบัด
เขาจังหวะมันต้องยังไงอ่ะมันไม่ได้เดเลขมันต้องเอาไปทั้งหมดแบบนี้แพลว
เอางี้ไหม
มันต้องเป็นรูปขึ้น
เราเราเรา
เราค่อยโพสต์
อ่าเอาไปโพสต์
ใช่แล้วค่อย
เราค่อยโพสต์ดี
เอา
โพสต์
กว่าแต่เราบอกเราบอกในนี้ก่อน
เราไปแกะแกะเป็นเลข
อืม
นะคะวัดที่เราไป
เพราะว่าเรามีแม่ที่อังกฤษก็ร่วมมา
อืม
วินเนอร์คูเตอร์พี่อุ้ยทุกคนร่วมกันหมดเลยที่ไปวันนั้นก็คือตามจิตศรัทธา
ใช่ใช่ อืม
ก็หลักๆก็จะอยู่ที่แพรวซันพี่แล้วก็พี่เอเป็นเป็นตัวหลัก
ใช่ค่ะ คืออย่างอย่างสี่พี่น้องคือเฮาเฮาไปนี่เฮา อ่ามาดามไก่อ่ะพี่เม่จังซี่นะคะเพิ่นไป ไปไปร่วมแบบจัดกิจกรรมให้กับทางวัดเหมือนกับเป็นการได้ได้ร่วมทำบุญด้วยแบบที่นี่เฮาสองคนก็เลยได้ไปถวายเทียน ซึ่ง พอเราไปเสร็จอ่าคือคือหลังจากนั้นมีมีมีข่าวมาว่าไฟฟ้าลัดวงจรใช่ไหมอ่าแต่ก็มีบางคนที่เอาไปสร้างประเด็นเกี่ยวกับว่าเป็นเพราะซุ่มซูไปอันนั้นอันนี้เป็นเพราะว่าพวกเราไป
ก็แล้วแต่เขาซะเออกับ
ก็ก็แสดงว่าคือ
พิจารณาเอาเขาอืม
ไม่ใช่แค่เราไปทำบุญนะครับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์น่ะเยอะมากมาจากอเมริกา
อืม สิดาผู้อื่นเบิดเออ
แม่นค่ะถ้าเจ้าด้ามขอแสดงว่าเจ้ากับเมาร่วมทุกคนที่ไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาทำบุญนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
ทุกคนใจคนน่ะอืม
อืมเข้าใจบวกซะ
เข้าใจบวกเข้าใจบุญแต่ว่าคุณคิดอกุศลคือไม่เป็นไรคุณก็ตามนั้นแหละแต่ว่าที่เราพูดเนี่ยคือ
อืม
มาจากอเมริกากับลูกศิษย์เพิ่น
แมน
คือทุกบินมาคือหลายหลายคนมาก
เข้าพรรษาน่ะ
ใช่มันเป็นบุญเข้าพรรษาของของวัด
คือ
นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้นิ่งนอนใจพอเราเห็นอย่างเงี้ยเหมือนเราเราได้ไปทำบุญแล้ว
ใช่แล้วก็ไปบอกบุญตอนนั้นเรา
คือ คือเอาตรงๆอ่ะ
อืม
ทำงานอยู่อังกฤษเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะ
อืม
คือในในมุมของเรานะครับซึ่งทุกคนจะเป็นผู้จัดหรือว่าใดทั้งสิ้นเราไปมอบความสุขเราไปเสียงเพลงร่วมและและร่วมทำบุญกับวัดการที่เราไปแบบเนี้ยในมุมผมนะที่ผมพูดขึ้นมาผมมองว่าสิ่งที่คนไปปั่นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้ เราทำอะไรพี่ไก่เขาก็ปั่นหมดแหละ
อืม
ในมุมนี้ทั้งๆที่มันไม่ใช่อย่างนี้เขาก็ปั่นให้เป็นอีกอย่างเพื่อให้คนสับสนในข้อมูล หลายๆอย่างหัวอกแต่ละคนมันก็มีหัวอกและความรู้สึกเหมือนกันหมดแต่เราห้ามใครไม่ได้เพราะเอาเป็นว่าเมื่อเหตุมันเกิดแบบเนี้ย ทุกๆคนที่ครั้งที่แล้วที่เขาไปเขาไปร่วมทำบุญเช่นตัวเราด้วยเรารู้อยู่แก่ใจเราไปมอบความสุขเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ในวันที่มันเกิดขึ้น อย่างที่พี่กาบอกเกิดขึ้นระหว่างที่แพรวไปอังกฤษเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะช่วยวัดได้ เราไม่ได้ไปกับตัวแต่เรามีสื่อออนไลน์ที่เรามีแฟนคลับที่ของเราเนี่ยที่จะช่วยทางวัดได้ทำบุญได้
อืม อืม ใช
อย่างน้อยสิ่งที่ทุกคนจะทำกับเราเดี๋ยวหลังจากลงไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาโพสต์นะครับ
่
ค่ะ
เราจะให้ทุกคนร่วมทำบุญกับเราหนึ่งมันเป็นสะพานบุญด้วยกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวหนูโพสต์แล้วกันเนาะ
วัดต่างแดนที่มาอยู่ประเทศไกลๆแบบนี้อย่างน้อยก็ยังเป็นศาสนาพุทธที่เรานับถือนะครับ
ใช
สายพุทธนะผมหมายถึงสายพุทธนะเอาเป็นว่าถ้าท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญเดี๋ยวหลังจากลงไลฟ์เนี่ย
่ เดี๋ยวเราโพสต์
เดี๋ยวเราจะไลฟ์เอ้ยเดี๋ยวเราจะโพสต์แล้วก็จะ
โพสต์แล้วก็ช่วยกันแชร์นะคะ
ช่วยแชร์ฝากด้วยนะครับทุกคน
แต่ถ้าอยู่แบบถ้าอยู่เมืองไทยบางคนก็บ่ฮู้จักว่าสิโอนแบบใดนะคะ
ครับ
คนที่อยู่เมืองนอกนะคะก็ถ้าไทยเฮาอยากร่วมทำบุญเฮาอยากซอยกันเฮาก็ซอยๆกัน หรือว่าคนใดที่อยู่ไทยอยากทำบุญ ก็ก็อาจจะมีเพื่อนที่เมืองนอกก็อาจจะบอกเพิ่นเพื่อเฮ็ดบุญเพื่อหยังประมาณจั่งซั้นก็ได้
อืมเพราะบัญชีนี้เป็นบัญชีวัดเลย
ใช่หนูก็บ่เคยโอนเงินเมืองนอกคือกันหนูก็เฮ็ดบ่เป็น
อืม
แต่ว่าหนูก็ฝากมาดามไปแล้วเรียบร้อย
แต่เราต้องไม่แกะเลขนะพี่
อืม พี่อาจจะเบิ่งอันนี้ดู เดี๋ยวได้จะโทรอันนี้ดู